ครับ เห็นไหมครับ สู้เข้าไปครับตัวใหญ่เอาสู้เอา ไม่ยอมจริงๆครับไก่ เห็นไหมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยหัวใจเดียวกัน วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ วิธีการเลี้ยงไก่บ้านกันนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ นี่เป็นวิถีชีวิตของไก่นะครับ คุยเขี่ยหาอาหารให้ลูกมันกินตามวิถีทางธรรมชาตินะครับ
ที่บ้านวังกะทะตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ มันค่อยๆคุยเขี่ยอาหารให้ลูกมันกินนะครับ ก็ตะเกียกตะกายนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็ค่อยๆ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ไก่ตัวอื่นมันอยู่ใกล้มันลูกมันไม่ได้ครับมันต้องคอยนะครับ อันนี้คือวิถีชีวิตนะครับของสัตว์ ต่างก็ดิ้นรน ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันครับตื่นเช้ามานะครับ เราก็อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาครับ ต้องดิ้นรนกันไปครับเช่นเดียวกับไก่นะครับไก่มันก็ยังดิ้นรนต่อสู้ หาอาหารคุยเขี่ยให้ลูกมันกินชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับ หากว่าเรามัวแต่นอนตื่นสายอยู่ก็ไม่ทันกิน นะครับอันนี้คือสอนให้เราได้รู้ว่า วิถีชีวิตนะครับของคนเราก็ต้องดิ้นรนต่อสู้นะครับแม้แต่ชีวิตของสัตว์ก็เช่นเดียวกันครับ ต้องต่อสู้ดิ้นกันไปนะครับ อีกสักครู่ผมก็จะเอาข้าวให้ไก่มันกินนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าใครอยู่ใกล้ไม่ได้ครับใครมาแย่งอาหารมันไม่ได้ครับ มันค่อยๆหาอาหารให้ไก่ให้ลูกมันกินนะครับ ตอนนี้มันคงจะมารออาหารแล้วไก่นะครับมาดูกัน ครับก็ดิ้นของมันครับหาอาหารให้ลูกมันกิน นะครับชีวิตของไก่ ต่างคนต่างก็ดิ้นมาเลยไก่ครับ เห็นไหมครับ เยอะมากๆเลยครับไก่ นี่เราต้องให้อาหารมันกินครับ
ครับการเลี้ยงไก่บ้านนั้นก็จะมีข้าวเปลือกข้าวโพดนะครับหรือเศษอาหาร ให้มันกินนะครับนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้าวสารนะครับ เม็ดเล็กๆให้มันกินนะครับ ที่เราเหลืออยู่หรือกินเหลือใช้ก็เลี้ยงมันไปครับ เช้ามาให้อาหารไก่มันกินนะครับ
มาดูไก่ครับมาดูไก่ครับ ให้อาหารมันกินนะครับ ไก่เยอะมากเลยครับ ไม่ยอมกันเลยครับไก่ ไก่ครับไก่ ต่างก็ค่อยเขี่ยหาอาหารนะ ไม่ยอมกันครับเอา ครับนี่คือไก่ชีวิตความเป็นอยู่ของไก่ครับ ต่างก็ดิ้นรนทำมาหากินครับให้อาหารมันกินครับตอนนี้มันกินใหญ่เลยครับ มีทั้งแม่ไก่มีทั้งลูกไก่ครับ ไม่ยอมกันครับ เห็นไหมครับ เยอะมากเลยครับไก่ เราก็เหมือนกันครับต้องต่อสู้ดิ้นรนครับเพื่อความอยู่รอดครับไก่ก็เช่นเดียวกันครับ มันก็ต่างคนต่างโหยเขี่ยวหาอาหารให้กินครับ ไม่ยอมกันครับไม่ยอม มันก็จะกัดกันนะมันแย่งกันอยู่แย่งกันกินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เอาละครับด้านนู้นก็ตีกันแล้วครับด้านนู้น ไม่ยอมกันแล้วครับ ไม่ยอมกันแล้วครับด้านนู้น นะครับมันแย่งอาหารกันมาสู้กันครับ มาดูไก่ตีกันครับ ไก่ตัวเล็กกับไก่ตัวใหญ่ครับมันไม่ยอมกันครับ เห็นไหมครับ สู้เข้าไปครับตัวใหญ่เอาสู้เอา ไม่ยอมจริงๆครับไก่ เห็นไหมครับแย่งกันอยู่แย่งกันกินหาอาหารนะ คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องศน.จิ๊บ ท้องถิ่นไทยนะครับจะได้มีคลิป ที่ใหม่ๆดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูครับนี่คือ ไก่นะครับ คนเลี้ยงไก่นะครับ
ครับสำหรับโรงเรือนของไก่นะครับควรปลอดโปร่งโล่งแจ้งนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับมันก็จะได้ไข่ให้เราได้กินนั่นเองนะครับ ในเมื่อ ไก่มันกินอาหารแบบสบายๆนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะไข่นะครับและก็ ฟักแล้วก็ออกลูก มา ครั้งละนะครับ ในหลายตัวนั่นเองนะครับ ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปการเลี้ยงไก่บ้านขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม